ชื่อเล่นชื่ออะไรพี่ ชื่อสมมุติไปเลย ฮะ ชื่ออะไร ชื่อแมวไปเลยดีไหมเออ ชื่อแมว <laughs> อ้าว ขออนุญาตลงคลิปในโซเชียลเพเวียทานนะ ไม่ลบคลิป ไม่ตัดคลิป ไม่เบลอหน้านะ อันนี้พี่เขาอยากจะให้ถ่ายข้างหลัง เราอนุญาตหมด เข้าใจไหม อ่ะ มันปวดตรงไหนก่อน อ่ะ ก่อน ก่อนทำ ปวดขาทั้งซีกเลย ตอนนี้ยังปวดนะ ปวดตรงไหนอีก ชี้จุดปวดเลย
ข้างหลังหลังหลังสะโพกหลัง
ปวดหลัง สะโพก จุดไหนอีก ในตัว
หัว
หัวอีก ตอนนี้ก็ปวดใช่ไหม ไป เป็นอะไรมา
ก็อยู่เฉยๆก็เป็น
ไปหาหมอมายัง
ไม่หาย
ไปหาพระมาไหม
ไม่
มานี่เลย เพราะอะไรอยากจะมานี่
ก็ดูในคลิปก็อยากมา
คิดว่าจะหาย คิดว่าจะช่วยหายได้เหรอ ใช่ไหม ประมาณนั้น อ้าว เราช่วยฟรีอยู่แล้ว ไม่ต้องกังวล อ้าว ดูที่จะหายไหม ไม่เคยเห็นใส่แล้ว เราลองทำบ้าง ดีไหม เบาไหม เริ่มเบาไหม เนี่ยผมเสกพระไว้แล้ว พระก็จะไล่ เขาเรียกพูดผีปีศาจไสยศาสตร์ เจ้ากรรมนายเวรให้เขาไปเกิด ให้ไปผุดไปเกิดไม่ต้องสิงเรา เริ่มเบาไหม ตอนนี้ เบาหัวยัง โล่งหัวยัง หัวโล่งแล้ว หลังเริ่มโล่งยัง
ปวดอีกซีก
อ่า เดี๋ยวปวดหน่อยนึง เริ่มไล่ลงไปถึงขายัง ไล่แล้วนะ อ้าว เดี๋ยวจะช่วยอีกหน่อยนึง เอามีดหมอหลวงพ่อเดิมช่วยอีกด้วย อ่า ช่วยเคาะให้อีก นี่ผมสื่อนะ อ่า เขาเรียกโดนคุณไสยกับนกพิราบผี
อืม
แปลกนะ เคยฝันถึงนกพิราบบ้างไหม เคยกินนกพิราบไหม ฮะ
ไม่เคย
ไม่เคย แล้วนกพิราบมาไงวะเนี่ย
เกาะที่บ้านเกาะบนหลังคา
อ่า ฟังให้ดี พี่ พี่มาเจอผมวันแรกถูกต้องไหม มาเจอผมวันแรกนะ บอกข้อมูลอะไรผมไหม ไม่บอก ผมแตะปุ๊บเดียวผมสื่อทางในเลยดูซิว่าอะไรสิงอยู่ในตัวทำให้เจ็บปวดขนาดนี้ ประโยคแรกที่พูดคืออะไรอ่ะเมื่อกี้เนี่ย จำไม่ได้แล้ว คุณใสใช่ไหม โดนอะไรนะ
คุณใส่กับนกพิราบ
โดนคุณใสกับนกพิราบผี ผมก็เลยถามว่าพี่กินนกพิราบไปหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่า แต่พี่บอกว่านกพิราบ มันมาเกาะอยู่ตรงไหน
เกาะที่ บ้านอะ
มันเกาะที่บ้าน
เกาะ ก็เกาะเป็นเรื่องปกติมาขี้มาอะไรเงี้ย
อ่า มาขี้มาอะไร มาขี้มาอะไร
ก็ มาขี้มาเกาะมาเงี้ย
มาเกาะเยอะไหมกี่ตัว
ไม่เห็นกลางคืนแต่รู้ว่าขี้มันเยอะ
เป็นของนกพิราบ
กวาด กวาดเอาขี้มันออกบางสองถุงสองถุงปุ๋ยอะ
อ่ะฟังให้ดี
โอ้เยอะมาก
ฟังให้ดีนะ เยอะไหม
เยอะ
บางบ้านจะมีเกาะไหม
เยอะมาก
ผมถามว่านกพิราบเขาจะเกาะทุกบ้านไหม
ไม่ทุกบ้าน
บางบ้านก็ไม่เกาะ
แต่แถวบ้าน
บางบ้านก็ไม่เกาะ
เยอะ แถวบ้านดาราเยอะบ้านเราไม่มี
บ้านพี่มีนกพิราบเกาะไหม
ไม่มี
ไม่มีเลย แต่บ้านพี่เขามีนกพิราบ ผมบอกว่าผมสื่อให้ทำไมนกพิราบผี
มีแต่นกกระจอกบ้านหลัง
อ่ะใช่ไหม บ้านเราอ่ะ มีนกพิราบผี เดี๋ยวสื่อต่อนะว่าเกิดจากอะไร ทำไมทำให้เป็นอย่างนี้ เจ้ากรรมนายเวรเขาอยู่ในนกพิราบ เข้าใจความหมายไหม เขาก็พ่นพิษทำให้เราเจ็บให้เราป่วย นกพิราบผีไง อันเนี้ยผมพูดถูกไหม เข้าใจความหมายไหม เราก็สวดมนต์ภาวนาอุทิศเจ้ากรรมนายเวรนกพิราบผีกับ อ่า เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดอ่ะ โอเคนะ ทำบุญสวดมนต์ไป สวดคาถาเงินล้านไปก็ได้เนาะ ของหลวงพ่อน่ะ
ปวดอ้วน
สวดทุกวัน เนี่ยผมจะบอกจุดให้เป็นเพราะอย่างนี้ ต้นเหตุเกิดจากเจ้ากรรมเก่า เขาเป็นผีอยู่ในนกพิราบ เข้าใจไหม เขาก็พ่นพิษทำให้เราเจ็บให้เราป่วย
เยอะด่าทุกวันทีเต็มไปหมด
และเราโดนคุณไสยด้วย เข้าใจไหม ตอนนี้ขับไปแล้ว
เยอะมาก
ขับให้โล่งระดับหนึ่งแล้ว เข้าใจไหม
บ้านดาราเยอะต้องไม่เข้าไป
อ้าว ดูซิว่าตอนนี้เป็นไง
เข้าหน่อย
ขาโล่งไหม ไม่ต้องหันไป
นั่งสวดมนต์
เออ
นั่งไม่ได้
หลังโล่งไหม ขาโล่งไหม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
ดี
ดีขึ้นไหม
ได้ดี
อ่า เห็นไหม เนี่ยผมอุทิศไปแล้ว เอาพระผมเสกไปให้เบาแล้ว ถูกต้องไหม แล้วเอามีดหมอหลวงพ่อเดิม รุ่นแรก เคาะให้เบาขึ้นไหม ศูนย์ถึงร้อยเบาขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ฮะ เจ็ดแปดสิบเปอร์เซ็นต์ happy นะ อ้าว มาช่วยฟรีอยู่แล้วนะ โชคดีนะจ๊ะ โชคดีนะจ๊ะ อ่า